สวัสดีนะครับ ถ่ายคลิป จะไลฟ์สดเหรอ อะไรคลิปอยู่ โอเคครับ วันนี้เราจะมาดีดกีตาร์โชว์นะครับ
เอาน้องไข่เปียกละเตี้ย
เฮ้ย
เอาอยู่สายก่อน
แหม่อุปสรรคการถ่ายคลิปนี่มันเยอะจริง
นั่นมุนเมิดเอากู
โอ้ยสิได้คล
เห็นน้องอยู่ใส่เที่ยิว
ปมาสีแม่มึง
มันนุ่งหยัง อาบน้ำรู้ดีสุด
เฮ้ยยายสิได้อัดคลิปวะเนี่ยห่วย งี้ละ
หมอนอยู่ใส่
มีตัดด้วยทำไมอ่ะ
บักลามีหมอนมาลูก
ถ่ายคลิปซื่อๆแล้วจะไปตัดต่อแล้วก็จะลงอีก เพื่อจะบอกว่าตัดต่อแล้วก็ลง กู้งานเยอะ เดี๋ยวจังไร ไรแมงบึง
แน่นอนแล้ว
ถ่ายคลิปมาหนึ่งนาทีเร็วก็ยังไม่ได้อัดอยู่
อืมจริง
ออกไป
ๆ
นี้เราจะมาสอนดีดเพลงง่ายๆกันนะครับดีดคอร์ดง่ายๆเลยสำหรับคนที่หัดเล่นกีตาร์ใหม่ๆนะครับก็ ดีดเพลงเมาคลีล่าสัตว์นะครับก็ การตัดต่อผมยังไม่เสร็จเนาะก็ดูดูไปก่อน นี่ เออ เราจะ คอร์ดนะครับเราจะเริ่มที่คอร์ด G ไม่รู้ว่าว่าจะให้ทำให้เห็นภาพยังไงนะนี่นี่นี่คอร์ด G เอามือเอาผมทำมือดู นี่ครับคอร์ด G นี่คือกีตาร์ใช่ไหม
แบบได้เลย
นี่คือกีตาร์ใช่ไหมครับทุกคน อ่าคอร์ด C ทำไงดีวะ คอร์ด C นะครับ ที่จับคอร์ดแรก ช่องสองนะครับช่องที่สอง เส้นเอ่อช่องสองเส้นสองนะครับเส้นข้างบนนะ แล้วก็ นิ้วกลางไอ้นิ้วชี้จับเส้นสองนี่นี่เห็นไหม เส้นสอง นิ้วกลางจับเส้นบนสุดนะครับ นิ้วนาง จับคอร์ดล่างสุดก็คือช่องที่สามนั่นเองนะครับเจ้ามาถือกล้องให้ดิดิ จะมี เร็วด้วยเร็วจัดอะ หันมาหันมา อืมถือดิ นี่ครับก็ คอร์ดจะเป็นตามนี้แล้วครับแค่คอร์ด G คอร์ดเดียวนะครับการเล่นเพลง เอ่อ ไงดีวะเพลงเมาคลีล่าสัตว์นะครับ อันนี้นะครับถ้าเป็นไปได้ฮะไม่ต้องใช้ปิกก็ได้นะครับว่าการดีด การดีดแบบอย่างนี้มัน ใช้ปิกมันจะดีดยากนะครับ
เอาก็ดำแท้
อย่างมากก็ โอ้ยนอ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 
ดำเนี่ยว่าเอาบ่
ทำไมถึงทำกับฉันได้ เนี่ยครับเราจะมาดีดกันนะครับ เออ เออเราก็รู้อยู่นะครับว่าเราดีดคอร์ด G วิธีดีด เราดีด นะครับ ลงขึ้นตกขึ้นลงขึ้นตกจำไว้นะครับลงขึ้นตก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 แค่นี้ครับเราจะดีดเป็นจังหวะรัวๆครับไม่มีพักลงขึ้นตกขึ้นลงขึ้นตกแล้ว เราจะดีดแค่นี้นะครับแค่ ลงขึ้นตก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 อย่างนี้นะครับ ไปทีละ step เลยนะครับแบบดีดช้าๆก่อน แบบเมาคีล่าสัตว์ไหมเราก็เริ่มตั้งแต่แรกเลยคือ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ นี่นะครับก็ถ้าสมมติแบบคนที่ค่อนข้างที่จะมีฝีมือนะครับก็ ดีดตามนี้เลยนะครับดีดตามผมเรื่อยๆนะครับ ส่วนคนส่วนคนที่ทำไม่ได้ครับก็ไปดูผมรอบสองครับ คนที่ดีดได้ก็แค่เมาคีล่าสัตว์
เดี๋ยวคือบ่บอกว่า
ข้าแต่ข้าเออข้าแต่ข้าตลกนั่งมันออกมาตลกนั่งมันออกมา
บ่บอกว่าอีหยังมา เสียนักเรียนบ่มีส่งบ่บัดนี้มื้ออื่น
มันข้าวัว
ยังบ่เว้าบ่บอกเอาไปไว้พุ่นเลย
มันข้าควายเมาคี
เดี๋ยวมีสองตัว
เวลานอนน้ำยายบ่ลูก
ล่า เมาคีล่าสัตว์
ปิดประตู
ข้าแต่มัน ข้าแต่มันตลกนั่งมันออกมาให้มันตลกนั่งมันออกมา มันข้าวัว มันข้าควายแค่นี้นะครับ ส่วนที่ใครยังไม่รู้ครับก็แค่เราจับคอร์ดไปเรื่อยๆนะครับลองไปเริ่มตั้งแต่เมาคีล่าสัตว์แล้วก็ดีดเป็นรอบแรกแล้วเมาโอ้ย
มันหยังนั่น
โอ้
เอาปีเฮ็ดหยังเนี่ย
ยสิได้ได้อีบนอวันที่นี้วะ ห่วย คือประเดี๋ยวท้ายเกียร์
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะไฟดับไฟดับ
มาแล้วครับ นี่ครับ มาดีใหม่นะครับก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองดีเมาคีล่าสัตว์หนึ่งบ้านทู
เมา
ที่ลอง
เมาคีล่า
นี่ครับ
เมาคีล่า
ลงขึ้นขึ้นตกลงขึ้นลงขึ้นตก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 แค่นี้นะครับมันไม่ยากเลยครับถ้าเราฝึก สำหรับใครที่เป็นมือใหม่อย่าท้อนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็ได้ครับ ขอโชคดีนะครับเจอกัน